ครับเดี๋ยวเราจะพร้อมแล้วแต่ก่อนอื่นนะฮะเดี๋ยววิกเปียกครับต้องถอดวิกก่อนนะฮะ มีน้ำเอาวิกไปดิ นะครับถอดวิกก่อนนะอ๋อเดี๋ยววิกเปียก อันนี้อันใหม่ด้วย แล้วผมไม่เข้าใจทำไมเขาต้องใส่แว่นด้วยครับแต่เพื่อสงกรานต์ เอาวะ โอเคพร้อมแล้ว แว่นแว่น ก็ เรียบร้อยฮะ เอ แอล เอส นะฮะสงกรานต์แบบหนึ่งแว่นร่วง อ่ะมองไม่เห็นอีกมาก็จะจำเป็นเลยครับส่วนเพราะว่าจะมีแล้วให้เป็นผมก็ผมขอท้าสามคนครับคนแรกไม่ใครที่ไหนครับก็วินเนอร์ครับมาคนขายโค้ดนะคนที่สองครับเป็นผู้ใหญ่ใจดีวงการอีสปอร์ตโดต้าครับไม่ใช่ใครที่ไหนครับกิจเพย์บอยฮะคนนิ่งๆสาวๆรู้จักดีนะส่วนคนสุดท้ายครับเมื่อน้องก้อย เค โอ ดี เอช ท้าลงมาครับแล้วก็ขอส่งต่อให้กับทีมน้องก้อย เค โอ ดี เอช ครับนั่นคือน้องยูกิ เค โอ ดี เอช ครับจัดไปฮะโอเคไปละ
เมย์นะคะ เค โอ ที Butterfly ค่ะ วันนี้ก็จะมารับคำท้า Ice Bucket Challenge Thailand นะคะจากพี่ชายค่ะ เมย์รับคำท้าค่ะ ต่อไปก็อาจจะท้าอีกสามท่านนะคะ ก็คือ หนึ่งพี่หมึกนามิจากคิกอล็อกค่ะ คนที่สองพี่เก๊ค่ะ จาก ที จี พี แอล นะคะ คนที่สามค่ะ พี่เจ เอ็กโคเวอร์อดีตแชมป์โลกค่ะ โอเค เรามาเริ่มกันเลย มีน้ำแข็งเริ่มละลายแล้วแค่นี้โอ้โหแต่น้ำเย็นมากเลย อะไรกัน โอเค เห็นไหมเนี่ย ฮะ หักว่ะ
สวัสดีครับวีนะครับหรือว่าเจมส์ด็อกเตอร์จาก Point Blank นะครับก็วันนี้ก็มารับคำท้าจากน้องนินนะครับหรือน้องนานี่เนี่ยเองนะน้องชายนะครับสุด love นะวันนี้ก็โอ้ยยังเต้ใจเย็นใจเย็นวันนี้ก็จะมารับคำท้า Ice Bucket Challenge นะครับก็ร่วมสนับสนุนนะครับโครงการดีๆกับเขาบ้างนะหลังจากที่เอ่อมีกระแสฮิตกันไปแล้วนะเดี๋ยววันนี้ ก็จัดมาเลยดีกว่านะ
Only you can make all this world seem right. Only you can.
โอเค ก็ทำตามนี้ <laughs> ทำตามที่ถูกท้ามาแล้วนะครับก็ เออ ก็เดี๋ยวตามธรรมเนียมใช่ไหมเราต้องท้ากลับไปนะสามคนสามคนนะก็คนแรกขอเป็นน้องในทีมก่อนเลยเอ็มวริศนันนะครับจากพอยแบงค์เช่นกันนะครับคนที่สองพี่ที่นับถือกันนะต้นอ้อนะครับเอออย่าลืมนะแล้วก็คนสุดท้ายนะเป็นเพื่อนสนิทนะครับก็เจอกันในที่ทำงานก็พลนะครับคุณพลหรือเซอร์จี้จากทีม เอส เอล นั่นเองนะครับยังไงก็ มอบ มอบความสุขนี้ให้นะนะก็คุณมีเวลา ยี่สิบสี่ ชั่วโมงอย่าลืมแล้วเจอกัน Ice Bucket Challenge ครับ เอ้ย
สวัสดีค่ะโซบีนะคะก็วันนี้ได้รับคำท้าจากการ์ตูนกับ Ice Bucket Challenge นะก็ มาดูกัน ถังใหญ่มากหนักมาก <laughs> มีถังแค่นี้แหละ แต่เอาเลยนะนี่ใส่ชุดทำงานกลับมาบ้านก็ทำเลยนะถังใหญ่มากใหญ่โคตรๆเหมาะสมกับตัวสุดๆซื้อน้ำแข็งจากเซเว่น
ซื้อน้ำแข็ง จาก
มีแบ่งใส่ถังน้ำให้เซอร์จี้กินน้ำด้วยก็เลยมีประมาณนี้นะแต่ก็ถือว่ารับคำท้า แต่ว่าจริงๆแล้วคนไทยก็ไม่เท่าไหร่หรอกก็เหมือนเล่นสงกรานต์เนาะ หนึ่งสองสาม โอ้ย <laughs> เย็นเรียบร้อยแล้วนะก็ต่อไปก็ขอท้าน้องๆในทีม อี เอ แล้วกันก็นินิวนุชแล้วก็ซาตานค่ะยังไงมาเจอกันนะ พี่ทำแล้วถังใหญ่ด้วย <laughs> บ๊ายบาย
มันจะสั่นวะเนี่ย
อากาศกำลังดีพี่
เออ เอาละ
หนึ่ง
โอ้
ลงไปข้างหลังอ่ะ ขอเอาขอใหม่ขอใหม่ขอใหม่
หนึ่งถังผ่านไปครับอีกถังหนึ่ง นะฮะอันนี้เป็นของน้องรักฮะ carry อันดับหนึ่งของประเทศนะครับ มิทัศลาเคลนะฮะ พี่ก็จัดเต็มให้มันหนักมันหนักนะจะดีเหรอ
ดี
ดีเหรอ ช่วยตัวเองได้ว่ะ
โอเคครับ
ลาเคลครับ
ลาเคล
น้องท้าถูกท้าถูกคนแล้วฮะ
ครับก็ผม ที เอ็น เค ครับก็ อย่างที่ทราบกันผมได้รับคำท้า The Ice Bucket Challenge จากนายอาร์มมา ก็แน่นอนครับผมรับคำท้าครับนายอาร์มก็ตอนนี้ผมได้ donate ให้กับโครงการดีๆอย่าง เอ แอล เอส ไปแล้ว ก็เดี๋ยวมาเตรียมตัว หนาวได้เลยครับ
And I
ครับก็ ตามธรรมเนียมประเพณีของ Ice Bucket Challenge ผมก็ต้องท้าต่อไปอีกสามคนนะฮะ ก็ตามนี้เลยครับ คนที่หนึ่งฮะ เพื่อนสนิทของผมนี่ตั้งแต่ร่วมแข่งกันมาก็มิทรัสลาเคลครับผม อ่าส่วนคนที่สองก็ไม่ใช่ใครอื่นใดครับ ก็ผู้ผู้ที่เคยร่วมทีมด้วยกันครับอเวกบังเซลโรตีครับ ส่วนคนที่สามครับ เป็นรุ่นพี่ที่ผมเคารพตั้งแต่ ทำงานร่วมกันมาก็พี่โอเอเซซอฟครับผม ครับก็แค่นี้ครับ ขอบคุณมากครับ
กดยัง สวัสดีครับ ผม J Cover นะครับผม ก็วันนี้จะมารับคำท้านะครับ Ice Bucket ครับ Thailand Challenge นะฮะจากน้องเมย์นะครับ เค โอ ที เอส Violet Purse Butterfly นะครับ ก็โอเค เพื่อ เข้าร่วมนะครับการรณรงค์นะครับช่วยเหลือผู้ป่วยนะครับกล้ามเนื้ออ่อนแรงนะครับ เอ แอล เอส ครับผมก็ จัดมาเลยครับผมเพชฌฆาตทั้งหลาย <laughs> สองถังไป
เอาพี่นิกก่อนเลย
เบาๆก่อน ค่อยๆลง ค่อยๆลง ค่อยๆลง
ยังยังเหลือ
ยังยัง โอ้ย ค่อยๆลง
พี่ครับ
ค่อยๆลง
โอ้โห โอ้ โอเค
เอาพูดเลย
เอาเชิญเชิญพี่เชิญ
พูดเลย
โอเค
สวัสดีค่ะ ชาวออดิชั่นทุกคนนะคะ พี่เองนะคะ พี่แป้งนะคะ ในเมื่อพี่ได้รับคำท้านะ จากเด็กออดิชั่นนะคะ จากน้องวินคูที
สวัสดีครับ วันนี้ผมแบงค์วินคูทีครับ จะมารับคำท้าหนูบีพาเพลิน กิจกรรม Ice Bucket Challenge คนนี้อาจจะเป็นขวัญใจหลาย ๆ คนที่อยากดูครับ พี่แป้งครับ ผู้จัดการฝ่ายการตลาดเกมออดิชั่นครับ
นะที่มาท้าพี่เนี่ยทั้งที่พี่ไม่ได้ขอให้ท้าเลยนะ แต่ว่าถ้าพี่ไม่ทำนะคะ ก็จะหาว่าพี่ป๊อตในฐานะที่พี่ดูออดิชั่นพี่ก็ป๊อตไม่ได้ใช่ไหมท้ามาพี่ก็ต้องรับคำท้านะคะ เดี๋ยวจะจัดให้ แต่ว่า ตามกฎนะคะ มันก็ต้องท้าต่อส่งคำท้าไปที่อีกสามท่านนะคะ ซึ่งถ้าอย่างนั้นจะขอท้าเลยละกันนะคะ ก่อนที่จะหนาวนะ คนแรกนะคะ นั่นก็คือขอท้าคุณมิตรและคุณแวนนะคะ ศิลปิน Double Tap ค่ะ ที่เพิ่งทำเพลงออดิชั่นมาเมื่อไหร่มันเมื่อนั้นให้กับออดิชั่นซีซั่นสี่ไปนะคะ ส่วนคนที่สองพี่ขอท้า แชมป์ เอ ที ซี ค่ะ สองพันสิบสาม นะคะ นำทีมโดยเจ้าแบงค์นะคะ สุภกิจคนึงโชค จะมาทั้งทีมพี่ก็ไม่ว่านะคะ ถ้าไม่ป๊อตนะคะ ส่วนคนที่สามนะคะ ขอขอนอก community หน่อยหนึ่งนะคะ ขอส่งคำท้าไปยังพี่ชายที่เคารพนะคะ นั่นก็คือพี่ชายนะคะ คุณสมพรนะคะ Assist เอ่อ Content Manager นะคะของ M ไทยนะคะ ที่เพิ่งไปเยี่ยมมาเมื่อเช้านี้นะคะ เพราะฉะนั้นขอส่งต่อความหนาวนะคะ แล้วก็เดี๋ยวชวนร่วมกันทำบุญนะคะ ฝากด้วยค่ะ โอเค ถ้าอย่างนั้นเอาล่ะ พร้อมหรือยังคะ เดี๋ยวพี่จะโชว์ให้ดูว่าพี่อ่ะ คนจริง เดี๋ยวเดี๋ยวเดี๋ยว นี่ไงเอาเงยมาก่อนไง
เอาเอ้ยก่อนเอ้ยก่อนอ่ะ
เอาเลย
ไอ้รถเลย
เอาแล้วเลย อ้าว อ้าว
เอาเลยนะ
มา หนาวมาก หนาวมาก โอเค พี่ทำแล้วนะคะ
สวัสดีครับ ผมหมึกพี่ชัยนะครับ ก็ได้รับคำท้ามาใน โครงการ Ice Bucket Challenge นะครับ จาก พี่แว่นนะ แล้วก็ไอ้เจ้าฟุกนะ ฮะอ่ะโฟกเออโฟกนี่มีคนคอยบอกด้วย ไอ้คนคอยบอกอยู่แหละ ในถังนี้เดี๋ยวมาดูกัน เดี๋ยวก่อน
ไม่ลาดหัวด้วยอ่ะ
โอเค แล้วก็ เราต้อง สามคนสามคนหนึ่งนะครับ พี่เต๋านะครับ คุณนฤทธิ์จากคีย์บอร์ดแบนด์นะครับสองนะครับ พี่สานะครับ จากกิกะไบต์นะครับ สามนะครับ สุดท้ายนะครับพลาดไม่ได้เลยนะครับ เป็นเพื่อนร่วมธุรกิจกันมานะครับ พี่แก้วครับ G Speed กล้าไหมครับใจทั้งสามท่านนะครับ ยังไงถ้ารับคำท้าผมแล้ว ภายใน ยี่สิบสี่ ชั่วโมงนะครับ Ice Bucket Challenge นะครับ แล้วก็เดี๋ยวเราไปเลี้ยงอาหารกลางวันเด็ก พิการซับซ้อนกันนะครับ
สวัสดีครับ ก็วันนี้นะครับพวกเรานะฮะแก๊งหมึกครับหกคนครับ ก็ขอรับคำท้านะฮะหมึกนามิครับกับ แคมเปญดีๆฮะ Ice Bucket Challenge Thailand นะครับ โอ้ย โทษนะฮะนี่สงกรานต์หรือเปล่า
เหี้ยนะ
เป็นไง
รับคำท้าพี่นามิค่ะ
อ่าโอเคครับหมิวหมึกหนูหมิวนะฮะ
หนึ่งสองสาม
โอ้ยสั่น เอาคำท้าพี่นามีครับผมแก๊งหมึก
อ่าต่อไปเป็นของหมึก
ไปเวสป้า
เวสป้าน
นนี่
นนี่นนนี่นนนี่นนนี่อ่ะ
สองสาม
ปกติวะ
เอ๊ะ
หมึกกลาพร้อมรับคำท้าครับ
อ่ะต่อไปนะฮะหมึกกะลา
ปลอบใจตัวเอง
จัดไปนะฮะ ครับหมึกบูบูครับรับคำท้าครับ
ไปแล้ว
จัดเลย
เฮ้ยมึงเยอะไปเอาไหวนนท์พอแล้ว โอ้ย
สองถังเลยพี่
โอ้ย แม่งนานอีกเหมือนแค่แพ้ฮะรับคำถามมินามิฮะ
อ่าตอนนี้เราก็รับคำท้าพี่นามิเรียบร้อยแล้วนะคะ ส่วนสำหรับการบริจาคของพวกเราก็คือจะไปบริจาคที่กองทุนสนับสนุนเครื่องช่วยหายใจในผู้ป่วย เอ แอล เอส นั่นเองค่ะ
ภายใต้มูลนิธิสนับสนุนสถาบันประสาทวิทยากระทรวงสาธารณสุขครับ
คารไทยพาณิชย์ครับผมสาขา รามาธิบดีนะครับ เลขที่บัญชีฮะศูนย์ สอง หก สี่ สาม ศูนย์ เก้า ห้า สอง หนึ่งครับผม ก็
เป็นไงบ้างคะ
หนาวฮะ
หนาวมาก
ตอน
ตอนนี้ผมหนาว
หนาวเลยครับ
หนาวฮะ แล้วอากาศก็ชื้นๆด้วยนะ
เราพัก
โอเค
เลยครับพี่
ท้าใครตอบไหม ก็คง เราคงพอในวงการเกมก็น่าจะโดนไปหลายคนแล้ว
อ่าใช่ก็ครบแล้ว
เราก็ขอเป็นการทำบุญแทนแล้วกันครับผมเราไปทำบุญกันทั้งแก๊งกับบริษัทคิกอลอต
ครับผม ถูกต้องครับ
ครับผม
ขอให้ได้บุญทุกคนครับ
ครับผม
เราพบกันใหม่ฮะ
สวัสดีครับ
บ๊ายบาย
สวัสดีครับนะฮะน้องๆทุกคนนะครับผมก็อย่างที่รู้กันว่าวันนี้พี่โอโก้นะฮะได้โดนท้ามานะครับ Ice Bucket Challenge นะครับ Thailand นะฮะจากคุณเกต ที จี พี แอลนะครับผมก็
คนครับคนแรกเป็นใครที่ไหนครับพิกโกวินเนอร์ครับมาคนขายโค้ดนะคนที่สองครับ
นะได้เห็นว่าถ้าเราไม่ทำเนี่ยเดี๋ยวก็หาว่าเราไม่ใช่
เป็นผู้ใหญ่ใจดีวงการอีสปอร์ต
ลูกผู้ชายนะ จะกลับบ้านอยู่แล้วนะครับ ยังมีโอกาสแท็กเฟซบุ๊กมาท้าอีกนะครับเพราะฉะนั้นเพื่อเป็นการไม่เสียเวลาเดี๋ยวเรายังไงเราไปลองกันเลยดีกว่าครับอ่ะ
จัดมาเลยฮะ
มันเย็นแน่นอนเลยครับ โอ้โห นี่น้ำแข็งหรือน้ำเลยครับ เย็นเจี๊ยบเลยนะฮะ เปียกเลยนะครับผมก็นะฮะทีนี้เราต้องท้าสามคนใช่ไหมครับผมก็ เล่นผมใช่ไหมฮะก็อยากจะเอาคืนนะครับก็ขอท้าไปที่คุณบอยของคอมเกมเมอร์นะครับผมแล้วก็คนที่สองนี่นะครับเป็นพี่สั่งเรเซอร์นะครับผมและคนสุดท้ายนะครับเป็นน้องเอช็อตของเรากับน้องแต้ม เอ เค ไอ เอ เค ไอ นะครับที่อยู่ประเทศญี่ปุ่นนะครับผมเพราะฉะนั้นน้องๆพี่ๆทั้งสามคนนี้นะฮะขอให้ลูกผู้ชายทั้งภายใน ยี่สิบสี่ ชั่วโมงด้วยนะครับผมแค่นี้นะครับสวัสดีครับบ๊ายบาย
One man down, let's rock it. Two man down, let's rock it. Three man down, let's rock it. Are you ready?